น้ำมันพราย ตำนานแห่งเสน่ห์มรณะ กำเนิดน้ำมันต้องห้าม คุณเคยได้ยินเรื่องราวของน้ำมันพรายหรือไม่ เสียงกระซิบในความมืดบอกเล่าถึงของเหลวศักดิ์สิทธิ์ที่ว่ากันว่าสามารถครอบงำจิตใจของผู้อื่นได้ วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่โลกแห่งความเชื่อโบราณที่แม้ในยุคดิจิทัลก็ยังคงมีลมหายใจ ความลับของน้ำมันต้องห้าม น้ำมันพรายชื่อที่แฝงไปด้วยเรื่องราวอันน่าสยดสยอง แม้เพียงได้ยินชื่อหลายคนก็ขนลุกซู่ เพราะมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวอย่างที่คิด น้ำมันพรายคือวัตถุศักดิ์แห่งไสยศาสตร์ไทยโบราณ มีตำนานเล่าขาน มายาวนานนับร้อยปีว่ากันว่าผู้ที่ครอบครองมันสามารถทำให้ผู้อื่นรักหลงได้อย่างไร้เหตุผล หลายคนอาจคิดว่าเป็นเพียงนิทานเก่าแก่ แต่ถ้าลองเปิดมือถือของคุณพิมพ์คำว่า น้ำมันพราย ใน Google คุณจะพบว่าของต้องห้ามนี้อยู่ใกล้ตัวกว่าที่คิด แอปช้อปปิ้งทั้งหลายไม่ว่าจะแอปน้ำเงิน หรือแอปส้มล้วนมีน้ำมันพรายให้เลือกซื้อหลากหลายเวอร์ชั่น หลากหลายขนาดในราคาตั้งแต่หลักสิบจนถึงหลักพัน แต่น้ำมันพรายแท้ที่ผ่านพิธีกรรมโบราณมีราคาที่สูงกว่านั้นมาก ไม่ใช่แค่เงินทอง แต่รวมถึงราคาที่ต้องจ่ายด้วยความเชื่อ และบางครั้งจ่ายด้วยชีวิต กำเนิดของน้ำมันพราย ตำนานเล่าว่าน้ำมันพรายแท้ต้องมาจากร่างไร้วิญญาณ ไม่ใช่ร่างของผู้เสียชีวิตธรรมดาแต่ต้องเป็นศพตายโหง หรือที่น่ากลัวกว่านั้น ศพตายทั้งกลม หญิงที่ตั้งครรภ์และเสียชีวิตพร้อมลูกในท้อง เพราะความเชื่อว่าวิญญาณของผู้หญิงที่ยังไม่ทันได้เห็นหน้าลูก วิญญาณของทารกที่ยังไม่ทันได้ลืมตาดูโลก มีพลังอาฆาตแค้นมหาศาล และพลังนั้นสามารถบังคับให้ผู้คนทำในสิ่งที่พวกเขาไม่เคยคิดจะทำ บันทึกของพระยาอินทมนตรีศรีจันทรกุมาร หลักฐานเรื่องน้ำมันพรายไม่ได้มีเพียงคำบอกเล่า แต่ยังมีบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร พระยาอินทมนตรีสจีริสจีน หรือฟรานซิส เฮนรีใจชาวอังกฤษที่เข้ามารับราชการในราชสำนักสยาม เป็นอธิบดีกรมสรรพากรคนแรก และเคยเป็นนายกสยามสมาคม ได้บันทึกเรื่องน้ำมันพรายไว้ บันทึกของท่านเขียนเป็นภาษาอังกฤษใช้ชื่อเรื่อง About a Love Fighter ตีพิมพ์ในวารสารสยามสมาคมเล่มที่ สามสิบ ตอนที่ หนึ่ง เดือนสิงหาคม คศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ภายหลังมีผู้แปลเป็นไทยว่า เรื่องน้ำมันพราย อะไรทำให้ขุนนางอังกฤษ ผู้มีการศึกษาสนใจบันทึก เรื่องพิธีกรรมโบราณของไทย อาจเป็นเพราะเขาได้ยิน เรื่องเล่าที่เหลือเชื่อเรื่องราวของอำนาจที่สามารถครอบงำจิตใจมนุษย์ ทำให้ผู้คนทำในสิ่งที่ตรงข้ามกับเหตุผล บันทึกของพระยาอินทมนตรีสจีริสจีน เปิดเผยสูตรและวิธีการทำน้ำมันพรายที่ไม่เคยถูกเปิดเผยมาก่อน ขั้นตอนก่อนทำพิธีการเตรียมความพร้อม การทำน้ำมันพรายไม่ใช่เรื่องที่ใครก็ทำได้ต้องอาศัยทั้งความรู้ความเชี่ยวชาญในไสยศาสตร์และความกล้าหาญ ก่อนลงมือทำหมอผีต้องเตรียมอุปกรณ์หลายอย่างทั้งสายสิญจน์มีดไม้ตะพดผ้าแปดผืนน้ำมนต์ข้าวสารในขี้ผึ้งหนักหนึ่งบาท และเทียนชัยที่ปั่นด้วยด้ายเก้าเส้น ทุกอย่างต้องผ่านการปลุกเสกด้วยคาถาอาคมเพื่อเพิ่มพลังในการควบคุมวิญญาณ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือการหาศพศพที่เพิ่งเสียชีวิตใหม่ๆที่ตายโหงหรือหากเป็นหญิงตายทั้งกลมน้ำมันที่ได้จะมีอานุภาพแรงกล้า ตามบันทึกเรื่องน้ำมันพรายจะมีสูตรในการทำอยู่สาม สูตร สูตรที่หนึ่งการเรียกวิญญาณขึ้นจากหลุม ในยามค่ำคืน หมอผีและผู้ช่วยอีกสองคนจะย่องเข้าป่าช้า เงียบสงัดมีเพียงเสียงลมพัดผ่านต้นไม้ และเสียงกระซิบบทสวดของหมอผี พวกเขาเริ่มด้วยการนำสายสิญจน์ล้อมวงรอบหลุมฝังศพผ้าแปดผืนถูกแขวนไว้ตามทิศทั้งแปดเป็นเสมือนเขตอาคมป้องกันสิ่งชั่วร้าย หมอผีจุดเทียนชัยนั่งหลับตาเริ่มสวดคาถาอันลึกลับเรียกวิญญาณผู้ตายให้ลุกขึ้นจากหลุม ในความมืดมีบางสิ่งเคลื่อนไหวร่างสูงใหญ่ บางครั้งสูงเทียมต้นตาลปรากฏขึ้นตรงหน้า หมอผีไม่แสดงความหวาดกลัวเขาสวดคาถาพอลางซัดข้าวสารเสกใส่ จนร่างนั้นค่อยๆหดลงเหลือขนาดเท่ามนุษย์ธรรมดาและยอมนั่งก้มหัวลงตรงหน้า แต่แล้ววิญญาณก็ค่อยๆยกมือขึ้นโอบกอดหมอผีไว้สัมผัสเย็นเฉียบดุจน้ำแข็ง นี่คือช่วงเวลาสำคัญหมอผีรีบจุดเทียนชัยลนที่หน้าผากของร่างนั้นน้ำมันค่อยๆหยดลงมาคือน้ำมันจากสมองของศพหากไม่พอก็จะลนที่คางเพื่อเอาน้ำมันเพิ่ม เมื่อได้น้ำมันพอแล้วหมอผีจะใช้เทียนลนที่ข้อศอกของวิญญาณให้คลายอ้อมกอดออกร่างนั้นก็จะหายวับไปกับความมืด สูตรที่สองการขุดศพขึ้นมาทำพิธี อีกวิธีหนึ่งที่ทั้งอันตรายและน่าสยดสยองคือการขุดศพขึ้นมาโดยตรง หมอผีและผู้ช่วยจะขุดดินที่หลุมศพออกเฉพาะส่วนที่เป็นด้านหัวจนถึงศพที่ฝังอยู่ พวกเขาแกะผ้าห่อศพออกจับศพให้นั่งตั้งขึ้นตอกหลักมัดศพให้อยู่นิ่ง ก่อนแกะขี้ผึ้งที่ปิดหน้าศพออก จากนั้นจุดเทียนลนเอาน้ำมันที่หน้าผากหรือคางของศพเหมือนกับวิธีแรก แต่การทำแบบนี้มีอันตรายมากเพราะบางครั้งวิญญาณที่มีอิทธิฤทธิ์ จะไม่ยอมให้หมอผีขุดพบส่วนหัวของตนไม่ว่าจะขุดตรงไหนก็จะพบแต่เท้าตลอด หากหมอผีพยายามขุดศพหมดทั้งตัววิญญาณอาจสู้ด้วยการดึงคนขุดลงไปในหลุมกดหัวเอาไว้ใต้ดิน หมอผีต้องเอาไม้ตะพดฟาดศพจนกว่าจะยอมปล่อย หรือบางครั้งศพอาจหายไปจากหลุมทั้งร่าง ต้องว่าคาถาซัดข้าวสารพรมน้ำมนต์บังคับให้วิญญาณกลับมาก่อนจะลนเอาน้ำมัน สูตรที่สาม การเคี่ยวน้ำมันด้วยไฟพิเศษ สูตรที่สามเป็นวิธีที่อันตรายน้อยกว่าแต่ก็ให้น้ำมันที่ไม่ขลังเท่า แทนที่จะลนเอาน้ำมันจากศพโดยตรงหมอผีจะใช้ขี้ผึ้งที่ปิดหน้าศพตายโหงผสมกับน้ำมันและยาบางชนิด ที่เป็นความลับแล้วนำทั้งหมดใส่หม้อตั้งไฟเคี่ยว แต่กระบวนการเคี่ยวนี้ก็มีพิธีกรรมพิเศษ เตาที่ใช้ต้องนำหัวกะโหลกผีตายโหงมาวางเป็นเตาสามเส้าฟืนทุกท่อนต้องผ่านการปลุกเสก และต้องทำพิธีที่ทางสามแพร่ง พื้นที่ทำพิธีถูกล้อมด้วยสายสิญจน์มีเครื่องรางแขวนไว้ทั้งแปดทิศเพื่อป้องกันวิญญาณอื่นๆมารบกวน หมอผีถือเทียนชัยนั่งสมาธิบริกรรมคาถา หากพิธีศักดิ์สิทธิ์วิญญาณต่างๆจะปรากฏเป็นรูปร่างแปลกประหลาดลอยเหนือหัวกะโหลกที่ใช้เป็นเตาน้ำมันพรายก็จะมีอานุภาพพร้อมใช้งาน การเก็บรักษาและพลังอันน่ากลัว น้ำมันพรายที่ได้มาต้องเก็บด้วยความระมัดระวังใส่ในขวดผนึกด้วยผ้ายันแล้วนำไปใส่ในหม้อดินใหม่อีกชั้นปิดด้วยผ้ายันอีกครั้ง หม้อนี้ต้องวางไว้ในที่สูงเหนือศีรษะ และหมอผีต้องนำอาหารมาสังเวยวันละสองครั้ง เพราะวิญญาณในน้ำมันพรายก็หิวโหยเหมือนมนุษย์ หากปล่อยให้อดอาหารมันอาจเข้าสิงร่างคนในบ้านกินตับไตจนหมด นี่คือที่มาของสุภาษิตโบราณที่ว่าหมอผีตายเพราะผีหมองูตายเพราะงู น้ำมันพรายมีอิทธิฤทธิ์มากมายไม่เพียงใช้ในเรื่องความรักแต่ยังใช้ทำร้ายศัตรูให้เจ็บป่วยได้ การใช้น้ำมันพรายมีหลายวิธีทั้งทาตัวดีดใส่ร่างกายเป้าหมาย หรือแอบผสมในอาหารและเครื่องดื่มทุกวิธีต้องมีคาถากำกับแตกต่างกันตามจุดประสงค์ของการใช้ แต่ไม่ว่าจะใช้เพื่อการใดน้ำมันพรายมักมีผลข้างเคียงอันตรายผู้ถูกกระทำอาจเจ็บป่วยเสียแขนขาและในที่สุดก็เสียชีวิต จนทำให้เกิดคำถามการที่ใครบางคนรัก เราอย่างไร้เหตุผล แต่ต้องใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างทรมานเป็นสิ่งที่เราต้องการจริงหรือ มีเรื่องเล่าในอดีตที่ทำให้ราชสำนักร้อนรุ่ม การทำเสน่ห์ในพระราชพงศาวดารของเจ้าจอมมารดาม่วงเสน่ห์ยาแฝดและ น้ำมันพราย แสงเทียนสลัวส่องผ่านห้องบรรทมของเจ้าจอมม่วงดวงตาของเธอฉายแววกังวลขณะที่เธอหันไปมองประตูห้องเป็นครั้งที่สิบ ในค่ำคืนนั้นเสียงกระซิบจากสาวใช้ดังมาจากด้านนอกแจ้งข่าวว่าหมอผีได้เดินทางมาถึงแล้ว นำเขาเข้ามาเจ้าจอมม่วงกระซิบน้ำเสียงสั่นเครือใบหน้าของเธอซีดขาวความกลัวและความหวังแย่งชิงพื้นที่ในดวงตาคู่งาม ชายร่างผอมแห้งในชุดขาวมอมแมมก้าวเข้ามาในห้องใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยรอยสักยันต์ดวงตาของเขาลึกลับดุจบ่อน้ำมนต์ดำหมอคาถาผู้เลื่องชื่อข้าจำเป็นต้องขอความช่วยเหลือ เจ้าจอมม่วงกระซิบมือของเธอสั่นเทาขณะที่ยื่นถุงเงินไปให้ข้าต้องการครองหัวใจของสมเด็จพระราชวังบวน หมอผีมองเงินในถุงด้วยสายตาเย็นชา ริมฝีปากของเขาเผยรอยยิ้มบาง น้ำมันพราย จะเป็นคำตอบสุดท้ายของเจ้า เขาพูดเสียงแหบพร่าดวงตาของเขาเป็นประกายวาววับในแสงเทียน แต่ราคาที่ต้องจ่ายนั้น สูงกว่าเงินทอง ดวงตาของเจ้าจอมม่วงเปล่งประกายในที่สุดเธอก็จะได้ครองหัวใจของสมเด็จพระราชวังบวน เธอไม่แคร์ว่าต้องแลกด้วยอะไร พิธีกรรมอาถรรพ์ คืนเดือนดับลมพัดกรรโชกผ่านป่าช้าร้างที่อยู่ห่าง จากพระนครออกไปสามโยชน์ เจ้าจอมม่วงขู่อยู่ในวงเขียนยันหยดเหงื่อไหลผ่านใบหน้างามที่บัดนี้เต็มไปด้วยความหวาดกลัว พร้อมหรือยังเจ้าจอมเสียงของหมอผีดังมาจากความมืด ข้าข้าพร้อมแล้วเธอตอบเสียงสั่นแม้ว่าหัวใจของเธอจะเต้นระรัวด้วยความกลัว หมอผีก้าวเข้ามาในวงยันในมือของเขาคือศพทารกที่ตายทั้งกลมก่อนคลอดใบหน้าของทารกนั้นซีดขาวและเย็นชืด เจ้าจอมม่วงหลับตาลงไม่กล้ามองเธอรู้ว่าพิธีกรรมนี้นำความชั่วร้ายมามากเพียงใด แต่เธอไม่มีทางเลือก น้ำมันพรายจะเกิดจากเนื้อหนังมังสาของผู้บริสุทธิ์สกัดจากวิญญาณที่ไม่มีวันไปผุดไปเกิด หมอผีท่องคาถาเสียงของเขาเหมือนเสียงจากโลกอื่นทันใดนั้นลมก็หยุดพัดป่าช้าตกอยู่ในความเงียบสงัดที่น่ากลัว เจ้าจอม่วงสัมผัสได้ถึงพลังงานชั่วร้ายที่เริ่มก่อตัวขึ้นเมื่อหมอผีเริ่มจุดเทียนดำแสงสลัวสะท้อนเงาของหมอผีให้ทอดยาวบนพื้นดินเงานั้นดูไม่เหมือนมนุษย์อีกต่อไป เสียงกรีดร้องของเด็กดังแว่วมาจากที่ไกลขนที่แขนของเจ้าจอม่วงลุกชัน หมอผีเริ่มสวดมนต์ด้วยภาษาที่เธอไม่เคยได้ยินมาก่อน เสน่ห์นางพราย เจ้าจอม่วงเดินกลับเข้าวังด้วยใบหน้าซีดเผือดในมือของเธอคือขวดแก้วเล็กๆที่บรรจุของเหลวสีแดงเข้มน้ำมันพราย เสน่ห์มรณะที่ทำจากศพทารก เธอรู้สึกว่ามือของเธอมีน้ำหนักมากขึ้น บาปที่เธอแบกรับนั้นหนักเกินกว่าจะทนได้แต่เมื่อนึกถึงใบหน้าของสมเด็จพระราชวังบนความรักและความอิจฉาก็ลุกโชนขึ้นในใจของเธออีกครั้ง เจ้าจอมต้องทำให้พระองค์เสวยน้ำมันนี้หมอผีแนะนำดวงตาของเขาจ้องมองเธออย่างเย็นชาเพียงหยดเดียวในเครื่องเสวยพระองค์จะหลงไหลเจ้าจอมตราบชั่วนิรันดร์ เจ้าจอมม่วงผงกศีรษะเธอต้องรีบทำก่อนที่ใครจะจับได้ทันใดนั้นเธอรู้สึกว่ามีบางอย่างเคลื่อนไหวในขวดแก้วน้ำมันพรายดูเหมือนมีชีวิตกำลังเคลื่อนตัวไปมาทั้งที่เธอถือขวดนิ่งเธอสะดุ้งด้วยความตกใจ เสียงกระซิบในหัวของเธอเริ่มดังขึ้นใช้เราใช้เราเสียงนั้นกระซิบเจ้าจอมม่วงรีบซ่อนขวดไว้ในชายผ้าห่มบาปได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ความรักหรือคุณไสย กลิ่นของอาหารหอมฟุ้งในเรือนเครื่องต้นประจำสมเด็จพระราชวังบวรคมสน เจ้าจอมม่วงยืนตัวสั่นอยู่ในมุมหนึ่งมือของเธอกำขวดน้ำมันพรายแน่น โอกาสนี้อาจเป็นโอกาสเดียวของเธอ เจ้าจอม เจ้ามาทำอะไรตรงนี้ เสียงของหญิงชราคนหนึ่งดังขึ้นจากด้านหลังเป็นแม่ครัวเก่าแก่ของวัง ข้าข้าเพียงแต่มาเยี่ยมชมเรือนเครื่องที่ได้ยินว่าสวยงามนักเธอตอบอ้ำอึ้ง ดวงตาของแม่ครัวชรามองเธออย่างระแวงที่นี่ไม่ใช่ที่สำหรับเจ้าจอมหญิงชราพูดแต่แล้วเธอก็ถูกเรียกไปอีกด้านหนึ่งของห้อง เจ้าจอมม่วงรีบฉวยโอกาสนั้นมือของเธอสั่นขณะที่เปิดขวดน้ำมันพรายกลิ่นเหม็นคาวของความตายลอยขึ้นมาเธอรีบหยดน้ำมันลงในจอกเครื่องเสวยของเหลวสีแดงเข้มกลายเป็นไอบางๆก่อนจะละลายหายไปในเครื่องดื่ม ทำอะไรนะเสียงตวาดดังมาจากด้านหลังเจ้าจอมม่วงหันไปด้วยความตกใจเป็นสาวใช้คนหนึ่งที่จ้องมองเธอด้วยความสงสัย ข้าเพียงแต่เจ้าจอมม่วงพยายามหาคำพูดแต่ดวงตาของสาวใช้มองเห็นขวดในมือเธอเข้าแล้ว นั่นอะไรสาวใช้ถามก่อนจะก้าวเข้ามาหารีบไปก่อนที่ข้าจะเรียกยาม เจ้าจอมม่วงรีบเดินออกไปแต่เธอรู้ว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นของหายนะคืนนั้นสมเด็จพระราชวังบวรต้องเสวยน้ำมันพรายแล้วบาปของเธอจะไม่มีวันถูกลบล้าง เงาของการทรยศ สามวันผ่านไปสมเด็จพระราชวังบวรคมสน เริ่มแสดงอาการผิดปกติพระองค์เริ่มหลงไหลในตัวเจ้าจอมมารดาม่วงอย่างผิดวิสัยไม่ว่าเจ้าจอมม่วงจะอยู่ที่ใดดวงตาของพระองค์จะจับจ้องเธอตลอดเวลา พระองค์ทรงมีพระอาการประหลาดเสียงซุบซิบเริ่มแพร่กระจายไปทั่ววังทรงเรียกหาเจ้าจอมม่วงแม้ในยามประชุมข้าราชการ เจ้าจอมม่วงควรจะมีความสุขแต่ความกลัวกัดกินจิตใจของเธอเธอเริ่มฝันร้ายในฝันเธอเห็นทารกที่ถูกใช้ทำน้ำมันพรายกำลังคืบคลานเข้ามาหาเธอมันร้องไห้เป็นเลือดพยายามคว้าชายผ้าของเธอด้วยมือเล็กๆพี่ว่านี่ไม่ใช่ความรักจริงสาวใช้คนสนิทของเธอกระซิบมีบางอย่างไม่ชอบมาพากล เจ้าจอมม่วงพยายามเมินเสียงกระซิบนั้นแต่ลึกลงไปในใจเธอรู้ว่าเธอได้ทำสิ่งที่ผิด ในคืนวันหนึ่งสมเด็จพระราชวังบวรรับสั่งให้เธอเข้าเฝ้าพระองค์ต้องการท่านอยู่เคียงข้างตลอดเวลาสาวใช้แจ้งข่าว เจ้าจอมม่วงแต่งตัวอย่างงดงามแต่ใบหน้าของเธอซีดเผือดเธอรู้สึกถึงสายตาของทุกคนที่จับจ้องเธอด้วยความสงสัย เธอได้ยินเสียงกระซิบของพวกเขา เข้าใจนะว่าทำไมพระองค์ถึงทรงเสียพระทัย ไม่เคยเห็นพระองค์ทรงหลงไหลใครเช่นนี้มาก่อน มันต้องมีอะไรสักอย่างไม่มีทางที่หญิงคนหนึ่งจะเปลี่ยนแปลงพระองค์ได้เช่นนี้ เจ้าจอม่วงเดินผ่านระเบียงทางเดินที่ทอดยาวทุกย่างก้าวของเธอหนักอึ้งเธอรู้สึกเหมือนกำลังเดินเข้าไปในกับดัก ความลับที่ถูกเปิดเผย เจ้าจอมม่วงสมเด็จพระราชวังบวรทรงทักทายเธอด้วยรอยยิ้มดวงตาของพระองค์ดูแปลกไปเหมือนคนถูกครอบงำมาใกล้ๆข้า เจ้าจอมม่วงคุกเข่าลงตรงหน้าพระองค์หัวใจของเธอเต้นระรัวพระองค์ทรงเรียกหาหม่อมฉัน ทันใดนั้นประตูห้องก็ถูกเปิดออกอย่างรุนแรงกลุ่มทหารองครักษ์พร้อมด้วยขุนนางผู้ใหญ่หลายคนเดินเข้ามากระทำการประพรมน้ำพระพุทธมนต์ไปทั่วสถานแล้วบริกรรมคาหนึ่งในนั้นคือสาวใช้ที่เคยเห็นเธอในเรือนเครื่อง ทูลฝ่าพระบาทขุนนางผู้หนึ่งกล่าว ข้าพระองค์พบหลักฐานว่าเจ้าจอมม่วงใช้ไสยศาสตร์ทำเสน่ห์พระองค์ สีหน้าของสมเด็จพระราชวังบวรเปลี่ยนไปทันทีพระองค์ทรงมองเจ้าจอมม่วงด้วยความตกใจทันใดนั้นพระองค์ทรงยกมือขึ้นกุมพระเศียร มันคือความจริงหรือพระองค์ตรัสถามเสียงของพระองค์สั่นเครือเจ้าใช้มนต์ดำกับข้า เจ้าจอมม่วงตัวสั่นเทาน้ำตาไหลอาบใบหน้าของเธอหม่อมฉันหม่อมฉันรักพระองค์เธอพยายามอธิบายแต่คำพูดของเธอถูกตัดบท พวกเจ้าพบอะไรสมเด็จพระราชวังบวรตรัสถาม ขุนนางคนหนึ่งก้าวเข้ามาพร้อมกับถือขวดแก้วใบเล็กพวกข้าพบนี่ในห้องของเจ้าจอมม่วง มันคือน้ำมันพรายเสน่ห์มรณะที่ต้องห้าม สมเด็จพระราชวังบวรทรงเงียบไปครู่หนึ่งก่อนที่จะลุกขึ้นยืนอย่างสง่าจับตัวเธอไว้เธอต้องได้รับการพิจารณาโทษ เจ้าจอมม่วงร้องไห้ฟูมฟายความรักของเธอได้นำความหายนะมาสู่ชีวิตของเธอหม่อมฉันทำเพื่อความรักเธอร้องขอความเมตตาแต่ทหารองครักษ์ได้จับตัวเธอแล้ว ความรักที่แท้จริงไม่ต้องการเวทมนต์สมเด็จพระราชวังบวรตรัสพระองค์ทรงมองเธอด้วยความผิดหวังเจ้าไม่เพียงแต่ทำลายความไว้วางใจของข้าแต่เจ้ายังใช้ชีวิตผู้บริสุทธิ์เพื่อมนต์ดำการลงทัณฑ์ที่น่าเศร้า เจ้าจอมม่วงนั่งร้องไห้อยู่ในห้องขังเธอสัมผัสได้ถึงชีวิตในครรภ์ของเธอเธอกำลังตั้งท้องลูกของสมเด็จพระราชวังบวร พระเจ้าข้าเธอภาวนาโปรดอภัยในความผิดบาปของหม่อมฉัน แต่เธอรู้ว่าบาปของเธอหนักเกินกว่าจะได้รับการอภัย เสียงฝีเท้าดังมาจากด้านนอกประตูห้องขังถูกเปิดออกขุนนางผู้ใหญ่คนหนึ่งก้าวเข้ามาสีหน้าของเขาเคร่งขรึม เจ้าจอมมารดาม่วงเขากล่าวคำตัดสินได้ถูกประกาศแล้วเจ้าถูกตัดสินประหารชีวิตด้วยความผิดฐานใช้ไสยศาสตร์ต่อพระราชวงศ์ เจ้าจอมม่วงหน้าซีดลงร่างของเธอสั่นสะท้านแต่แต่ข้ากำลังตั้งครรภ์เธอกล่าวด้วยเสียงสั่น การประหารจะถูกเลื่อนออกไปจนกว่าเจ้าจะคลอดบุตรขุนนางกล่าวนี่คือพระเมตตาสุดท้ายที่เจ้าจะได้รับ เจ้าจอมม่วงคุกเข่าลงเธอรู้ว่าชีวิตของเธอจบสิ้นแล้วแต่อย่างน้อยลูกของเธอจะมีชีวิตอยู่เธอจะได้เห็นหน้าลูกก่อนตาย เจ้าพูดได้ไหม เธอถามเสียงแผ่วว่าสมเด็จพระราชวังบวรเป็นอย่างไรบ้าง ขุนนางมองเธอด้วยความสงสารพระองค์ทรงเศร้าโศกเสียพระทัยอย่างมากพระองค์ไม่เข้าใจว่าทำไมเจ้าถึงทำเช่นนี้ น้ำตาไหลอาบใบหน้าของเจ้าจอมม่วงบอกพระองค์ว่า ข้ารักพระองค์อย่างแท้จริงทุกอย่างที่ข้าทำมาจากความรักที่มีต่อพระองค์ มรดกของบาป เจ้าจอมมารดาม่วงคลอดบุตรชายในห้องขังเธอเรียกเขาว่าม่วงตามชื่อของเธอ เธอได้ใช้เวลาอยู่กับลูกน้อยเพียงสองเดือนก่อนที่คำสั่งประหารจะมาถึง ข้าขอโทษลูกรัก เธอกระซิบที่ข้างหูของทารก แม่ต้องจากเจ้าไป เพราะความผิดของแม่เอง ในวันที่เธอถูกนำตัวไปประหาร สมเด็จพระราชวังบวรทรงยืนอยู่ที่ระเบียงวัง พระองค์ทรงมองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเศร้า เจ้าจอมมารดาม่วงเงยหน้าขึ้นมองพระองค์ นี่อาจเป็นครั้งสุดท้ายที่เธอได้เห็นพระองค์ ข้ารักพระองค์ เธอพูดเบาๆ แม้ว่าพระองค์จะไม่มีทางได้ยิน เรื่องราวของเจ้าจอมมารดาม่วง เสน่ห์ยาแฝด และน้ำมันพราย กลายเป็นบทเรียนอันแสนเศร้าในประวัติศาสตร์ เป็นตำนานที่เล่าต่อกันมาถึงอันตรายของไสยศาสตร์ และความรักที่นำไปสู่หนทางผิด บางคนเล่าว่าวิญญาณของเจ้าจอมมารดาม่วงยังคงเฝ้าดูลูกชายของเธอจากโลก หลังความตายเด็กชายม่วงเติบโตขึ้นในพระราชวังเขาไม่รู้ประวัติของมารดา แต่เขามักฝันถึงหญิงสาวในชุดม่วงที่ร้องไห้อยู่ใต้ต้นไม้ น้ำมันพรายเสน่ห์ต้องห้ามที่นำมาซึ่งความรักปลอมๆแลกด้วยชีวิตจริง เรื่องราวนี้เป็นเครื่องเตือนใจว่า ความรักที่แท้จริงนั้นไม่ต้องการเวทมนต์ใดๆทั้งสิ้น น้ำมันพรายในยุคปัจจุบัน ปัจจุบันการทำน้ำมันพรายแบบโบราณถือเป็นสิ่งผิดกฎหมาย ผิดศีลธรรม และแทบไม่มีผู้ใดกล้าทำ จะมีแพร่หลายก็คือสีผึ้ง สีผึ้งมีหลายประเภท ทั้งคุณพระคุณผี คำกล่าวของผู้รู้ท่านหนึ่ง หากอยากเห็นผลเร็วก็เซ่นคุณผี เพราะสีผึ้งคุณพระต้องถือศีลหมั่น ทำความดี แต่ส่งผลได้ช้าก็เลยเซ่นผี เหมือนการว่าจ้างให้ทำอะไรให้เร็วขึ้น การเอาน้ำมันพรายมาทำสีผึ้งต้องมีการใช้คาถาสะกดบังคับวิญญาณ เปรียบเหมือนการเลี้ยงสุนัขพันธุ์อย่างพิทบูล ต้องมีความเชี่ยวชาญไม่ให้สุนัขทำร้ายเจ้าของ หรือเหมือนหมองูที่ต้องคอยระวังไม่ให้งูกัด ในกรณีของน้ำมันพรายผีอาจอาฆาตโกรธแค้น ต้องคอยดูว่าเคยล่วงเกินผีไว้หรือไม่ หรือก่อนพรายจะตาย มีการโกรธแค้นกันกับคนในครอบครัวหรือไม่ น้ำมันพรายแบบเพื่อความบันเทิง น้ำมันพรายที่ว่าขายกันในออนไลน์ มักเป็นเพียงน้ำมันธรรมดาที่ผ่านพิธีเสกเป่า หรือบางทีก็ไม่ผ่านพิธีใดๆเลย เป็นเพียงการอาศัยความเชื่อมาหลอกขาย เพราะน้ำมันพรายแท้ที่ทำตามตำรับโบราณแทบไม่มีใครกล้าทำแล้วในปัจจุบัน แต่เรื่องเล่าเหล่านี้ยังคงหลอกหลอนจิตใจผู้คนถูกเล่าขานจากรุ่นสู่รุ่น เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมความเชื่อไทย ซึ่งในมุมมองทางวิทยาศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์ไทย อย่างรศดรเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ยืนยันว่า ยังไม่มีสารเคมีใดที่เรียกว่าน้ำมันพรายที่สามารถทำให้คนหลงรักได้จริง สิ่งที่ใกล้เคียงที่สุดในโลกวิทยาศาสตร์คือ ฟีโรโมน สารเคมีที่สัตว์ใช้สื่อสารและดึงดูดเพศตรงข้าม แต่ในมนุษย์ยังไม่มีหลักฐานว่าสามารถใช้ฟีโรโมนเพื่อควบคุมความรักได้ น้ำมันพรายในปัจจุบันจึงเป็นเรื่องของความเชื่อและจิตวิทยามากกว่าข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์ อันตรายและการแก้ไข หากคุณเชื่อว่าตัวเองตกเป็นเหยื่อของน้ำมันพราย หรือเชื่อว่ามีผีพรายอาฆาต มีวิธีแก้ไขตามความเชื่อดั้งเดิม ต้องขอขมาโทษ ขออโหสิกรรม ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ หรือหาอาจารย์ผู้มีวิชาอาคมทำพิธีแก้ถอนและล้างคุณผี แต่นั่นเป็นเพียงความเชื่อสิ่งที่สำคัญกว่าคือการรักษาศีลธรรมในใจตนเอง และเชื่อมั่นในความดีที่จะเป็นเกราะป้องกันภัยอันตรายทั้งปวง คำเตือนสุดท้าย ถึงแม้น้ำมันพรายจะเป็นเพียงความเชื่อแต่ประวัติศาสตร์ไทย ก็มีบันทึกเรื่องราวเหล่านี้อย่างละเอียด เราไม่อาจรู้ได้ว่าสิ่งใดเป็นความจริงสิ่งใดเป็นเพียงเรื่องเล่า แต่สิ่งหนึ่งที่เราควรเชื่อคือไม่มีวิธีทางลัดสู่หัวใจของผู้อื่น ความรักที่แท้จริงต้องเกิดจากความจริงใจ การให้เกียรติ และการเข้าใจกันและกัน ไม่ใช่เกิดจากน้ำมันวิเศษใดๆที่อาจนำมาซึ่งหายนะในบั้นปลาย บทส่งท้ายตำนานที่ไม่มีวันตาย เรื่องราวของน้ำมันพรายเป็นมากกว่าเรื่องผี มันเป็นเรื่องราวของมนุษย์ ความปรารถนาความรัก และความเจ็บปวด ไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อน้ำมันพรายก็ยังคงเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานจากรุ่นสู่รุ่น เป็นส่วนหนึ่งของมรดกวัฒนธรรมไทย บางทีสิ่งที่น่ากลัวที่สุดอาจไม่ใช่น้ำมันพราย แต่เป็นความปรารถนาอันไร้ขอบเขต ในหัวใจมนุษย์ที่พร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ต้องการ แม้จะต้องแลกด้วยวิญญาณของตนเอง ในโลกที่ทุกอย่างซื้อขายได้อาจมีบางสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ และความรักแท้ก็เป็นหนึ่งในนั้น ดังนั้นหากมีใครมาเสนอขายน้ำมันพรายให้คุณจงระลึกไว้เสมอว่า ทุกสิ่งล้วนมีราคา และบางครั้งราคานั้นก็แพงเกินกว่าที่เราจะจ่ายไหว ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังเรื่องเล่าความเชื่อเรื่องน้ำมันพราย เป็นเพียงหนึ่งในตำนานมากมายที่ช่องของเราต้องการนำเสนอ เพื่อให้ทุกท่านได้เข้าใจรากเหง้าและผลกระทบของความเชื่อเหล่านี้ในสังคมไทย หากคุณชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดเนื้อหาคุณภาพในอนาคต และแสดงความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง เราอ่านทุกความคิดเห็นและนำไปพัฒนาเนื้อหาให้ดียิ่งขึ้น พบกันใหม่ในเรื่องเล่าต่อไปที่จะพาคุณไปสำรวจตำนานและความเชื่ออันน่าทึ่งอีกครั้ง สวัสดีครับ